Will you be quick enough? Will you be clever enough?
สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo 3 Challenge Rift ที่ 181 Zunimassa Witch Doctor จะเป็นยังไงสามารถติดตามกันได้เลย ครับ
Needs more time.
ก่อนอื่นเรามาพูดถึงความสามารถของเซตที่จะเป็น Challenge Rift ครั้งนี้ก่อนนะครับ ก็คือเซต Zunimassa ซึ่งเซต Zunimassa นั้นจะมีเซตโบนัสดังนี้ครับ เมื่อครบ 2 ชิ้น สกิล Fetish Army จะอยู่จนกว่ามันจะโดนโจมตีตาย และลด cooldown ลง
A perfect strike.
80% เมื่อครบ 4 ชิ้น เราและสัตว์เลี้ยงของเราจะได้รับ damage ลดลง 3% ต่อ Fetish ทุกตัวที่อยู่ในสนามนะครับ และเมื่อครบ 6 ชิ้น การใช้สกิลที่เป็น Mana Spender หรือการใช้ mana ของเรา จะทำให้เราโจมตีเพิ่มขึ้น
Need help.
15,000% รวมทั้งสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับ เป็นเวลา 8 วินาทีครับผม ในส่วนของไอเทมอื่นๆนั้นก็จะมี The Shortman Finger ที่จะทำให้เกากระทานของเรากลายเป็นเกากระทานตัวเล็ก 3 ตัวและ damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
I must wait longer. Your death comes.
ส่วนของใน Canine Cube ก็จะมี 2 ชิ้นที่น่าสนใจด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ Mask of Jeram ที่จะทำให้ damage ของสัตว์เลี้ยงของเราเพิ่มขึ้นนะครับผม และอีกชิ้นหนึ่งที่จะอยู่ใน Canine Cube เช่นกันก็คือ Ukapian Serpent ที่จะมีเอฟเฟกต์ก็คือเมื่อเราได้รับ damage จะโดนส่งส่วนหนึ่งไปให้ Zombie Dog ของเราทำให้เราตายยากขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของสกิลกันบ้างนะครับ สกิลแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือสกิลหลักของ Zunimassa เซตนั่นก็คือสกิล Fetish Army ครับ สกิล Fetish Army จะเป็นการเรียก monster ตัวเล็กที่เป็นคล้ายๆชนเผ่าถือมีดออกมา 5 ตัว ซึ่งแต่ละตัวนั้นจะมาโจมตีให้กับเรา ซึ่งถ้าทำ damage 180% จาก damage ของอาวุธของเรานะครับ
Not ready yet.
ซึ่ง rune ของเราในครั้งนี้ก็จะเป็น
A perfect strike.
Legion of Dagger ที่จะทำให้จากการมี 5 ตัวเป็น 8 ตัวนะครับผม สกิลที่ 2 ที่เป็นสกิลเรียกพวกเหมือนกันก็คือสกิลเกากระทาน โดยเราจะใช้ rune เป็น Humangoy ซึ่งจะทำให้สเกากระทานของเราทุกตัวโจมตีเป็นระยะหมู่นะครับ ก็คือเป็นการกระจาย damage ใส่ และรวมกับ Shortman Finger ทำให้เรามีเกากระทานทั้งหมด 3 ตัวนะครับ และสกิลสุดท้ายที่เราจะใช้เป็นการเรียกพวกก็คือสกิล Zombie Dog นะครับ โดยสกิล Zombie Dog นั้นเราจะใช้เป็น rune Reaching Beast หรือพูดได้ว่าทุกครั้งที่ Zombie Dog โจมตี จะทำให้เลือดเราเด้งขึ้นกลับมานั่นเองครับ ซึ่งเราจะมีสกิลใช้ mana อยู่
Need more time.
2 สกิลด้วยกัน สกิลแรกก็คือสกิล Haunt ที่จะใช้ rune เป็น rune Consume Spirit ซึ่งสกิลนี้จะเป็นสกิล Damage Over Time นะครับ และ rune นี้จะทำให้เราได้เลือด regen กลับมาเมื่อเราใช้สกิล Haunt ด้วยนะครับผม และสกิล Mana Spender อีกอันหนึ่งที่เราจะใช้ก็ คือสกิลปิรันยาโดยจะใช้
Not ready yet.
rune เป็นปิรานาโดซึ่งเป็นการรวบมอนเข้ามาในไต้ฝุ่นของปิรันยาเป็นเวลา 4 วินาทีนะครับผม โดยเราจะมีสกิลหลบหนีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสกิล Spirit Walk โดยใช้ rune เป็น rune Severance ที่จะทำให้เมื่อเข้าสู่ร่าง Spirit Walk จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการหลบหนีมอนเมื่อเราโดนรุมมากนะครับ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงไอเทมและสกิลทั้งหมดของ Challenge Rift ครั้งนี้แล้ว เรามาพูดถึงวิธีการเล่น Challenge Rift ในครั้งนี้ดีกว่าครับ วิธีการเล่น Challenge Rift ในครั้งนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมา
Need more time.
ก็คือเมื่อเข้ามาใน Challenge Rift แล้วให้เราเรียกพวกออกมาให้หมดนะครับ หรือเรียกสัตว์เลี้ยงของเราออกมาให้หมด หลังจากนั้นเราก็เดินตามทางและให้สัตว์เลี้ยงของเราจัดการมอนตามทางได้เลยครับ โดยระหว่างทางอย่าลืมที่จะใช้สกิลที่เป็นสกิล
Your evil undoes you.
Mana Spender นั่นก็คือ Haunt และปิรันย่าด้วยนะครับ เนื่องจากมันจะทำให้ damage ของสัตว์เลี้ยงของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง โดยข้อควรระวังในการเล่น Challenge Rift ในครั้งนี้ก็คือ อย่าลืมนะครับว่าเราใช้สัตว์เลี้ยงในการโจมตี ดังนั้นเป้าหมายของเราจะเป็น Random Target หรือมันจะทำแบบสุ่มขึ้นมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องระวังไว้ก็คือ การเคลียร์ในเซตนี้อาจจะทำได้ยากและช้านิดหนึ่ง เนื่องจาก monster ของเราทุกตัวนั้นโจมตี
The spirits aid me.
เป็นเป้าหมายเดี่ยว แม้จะมีกากทานที่จะเป็น damage กระจายก็ตาม แต่ก็ยังไม่ได้แรงพอที่จะทำให้
Needs more time.
monster ระเบิดไปในพริบตาเหมือนกับ build อื่นๆนะครับ ดังนั้นการเคลียร์ monster ใน Challenge Rift ครั้งนี้อาจจะต้องใช้เวลาช้านิดนึง หรือบางทีเราอาจจะต้องเลือก monster ที่เป็นพวก Elite Pack หรือ Champion Pack ในการต่อสู้มากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม
Need more time.
หรือถ้ามีคอมเมนต์ติชมอะไร ก็สามารถที่จะติชมได้ใต้คลิปนี้
The Rift Guardian approaches.
รวมทั้งเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ โดยเพจ Facebook ผมจะไลฟ์เกมเกือบทุกวัน เป็นเกมที่ผมเล่นอยู่ประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Diablo 3 หรือ Cyberpunk ที่กำลังจะเข้ามา ผมก็จะเล่นเกมนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ